สวัสดีค่ะ มาพบกับหญิงนุ้ย อิน สเปนอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกันในบรรยากาศเช้าๆนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า หนึ่งวันของหญิงนุ้ยนะคะทำอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ แดดออกแล้วนะคะเพื่อนๆ แดดเนี่ยจะออกเช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ซัมเมอร์เนาะ นี่ก็จะเป็นต้นมะกอกนะคะ ที่คุณสามีเนี่ยได้ทำการตัดแต่งนะคะ เพื่อให้ดอกไม้เนี่ยมันเบ่งบานนะคะ เมนูแรกของเราก็จะเป็นอาหารเช้าของลูกสาวนะคะ น้องมาลีนั่นเอง เขาขอแม่บอกว่า วันนี้ขอเป็นซีเรียลกับนม เราก็จะเอานมนะคะ ไปอุ่นให้เขานะคะในไมโครเวฟ แล้วก็ให้น้องเขากินเองแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ของของนุ้ยนะคะ ตอนนี้คือได้เลมอนมานะคะ ถุงเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วไม่รู้จะทำอะไร เราก็คิดว่าเราน่าจะเอามาดื่มดีกว่านะคะ เพราะว่าเราไปดูในอินเทอร์เน็ตมาเขาบอกว่าดื่มแล้วมันดีต่อสุขภาพ ก็ไม่รอค่ะ อะไรที่มันดีต่อสุขภาพก็จะลองทำแล้วก็ลองดื่มดูนะคะ ก็คั้นๆนะคะ อันนี้เริ่มกินเป็นวันแรกนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ หญิงนุ้ยไม่ได้ใช้น้ำน้ำอุ่นนะ ก็ใช้น้ำธรรมดาอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะ
รสชาติไม่ค่อยได้อรรถรสเท่าไหร่ค่ะ ก็กินไปเท่านั้น
หลังจากนั้นก็ทำกาแฟต่อเลยค่ะ แต่ก็จะไม่ดื่มทีเดียวนะคะ ก็จะทิ้งช่วงไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที หญิงนุ้ยก็จะดื่มกาแฟประมาณ สองช็อต ก็คือเป็นเต็มแก้วเลยแหละของหญิงนุ้ย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมากๆ เมื่อก่อนนะกินกาแฟใส่นมใส่น้ำตาลนะคะ แต่ตอนนี้กินเป็นกาแฟดำนะคะ กาแฟดำอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ ทำได้มาเป็นเวลาประมาณหลายเดือนแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าดีนะคะ แล้วก็จะมานั่งเป็นเพื่อนกับน้องมาลีเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเขาอยากอยากนั่งให้แม่มานั่งด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นเพื่อนเขานะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ย อ่า สามีก็ล้างสระว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย อ่า ฝุ่นมันลงมาในสระว่ายน้ำเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเล่นด้วย แล้วก็อากาศถนนอะไรเงี้ย ก็มีน้องมาลีเป็นผู้คุมนะคะ ดูเฝ้าดูแดดดี้ทำนะคะ ก็ตามภาษาเด็กนะคะ ทำอะไรก็น่ารักไปหมดนะคะ ก็ล้างค่ะ แล้วก็เราก็หลังจากนั้นตอน ตอนกลางวันน่ะ เราก็มาหาซื้อร่มนะคะ แล้วก็พาน้องมาลีออกนอกบ้านมาเปิดหูเปิดตาด้วยเลยค่ะ เพราะว่าเขาชอบที่จะออกไปนอกบ้านนะคะ ชอบไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พาน้องมาเลือกซื้อของด้วยนะคะ ก็ ร่มอันนี้เราจะไปทะเลกันในวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็เลยต้องมาหาซื้อร่มใหม่กันเองนะคะ มีหลายร้านมากเลยค่ะเพื่อนๆแถวหมู่บ้านนะคะ คือดีมากค่ะ แล้วก็เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับเด็กที่ปิดเทอมนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรก็พาน้องพาลูกพาหลานนะคะ ไปช้อปปิ้งนะคะ เพื่อนๆ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ เราก็จะกลับบ้านแล้วเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ ดูสิคะ แดดร้อนมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของหญิงนุ้ยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ